เอาละครับก็กลับมาเจอกันในครั้งหนึ่งนะครับผมในรายการ FRSTV เนาะวันนี้เราก็มาทำกันในส่วนของอันนี้ดีกว่าโรงผลิตกับโรงแปรรูปนะครับผมที่ประเทศโซลเนาะที่เพิ่งเข้ามาว่ามันจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่ได้ลองทำเลยอันนี้มานั่งลองทำพร้อมกันอะไรพร้อมกันไปเลยนะครับผมไปดูในคลิปเลยปะขั้นแรกนะครับผมให้เรามาที่ตรงนี้ก่อนเนาะตรงโซลเนาะก็คือประเทศอยู่ในประเทศรุ่งอ่ะอ่าบางคนอาจจะเปิดประเทศรุ่งแค่ด้านด้านตรงนี้เนาะยังไม่เปิดโซลก็มาเปิดโซลกันได้นะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ node ของโซลจะอยู่ตรงกลางปราสาทตรงนี้เลยเนาะแล้วก็ให้เราเปิด node ตรงถนนยุคโจตรงนี้ไว้นะครับผมเพราะว่าเราจะต้องอ่าจ้างคนงานตรงนี้นะครับผมตรงยุคโจเพื่อให้เราทำงานตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเขาเรียกว่านะผมไป ไปเปิดไปต้องไปซื้อบ้านก่อนจริงๆแล้วมันมันมันก็ซื้อจากตรงนี้ได้เลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะกดที่แผนที่แต่ว่าผมยังไงก็ต้องไปจ้างคนงานอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเบาเสียงเกมนิดนึงเดี๋ยวเสียงเกมแบบดังเกินปึ๊บโอเคเรียบร้อยไปฮะมันต้องจ้างคนงานด้วยนะครับผมซึ่งในเรื่องของคนงานเนี่ยเรามาดูอีกทีนึงว่าคนงานอะไรยังไงเนาะระบบนี้ก็เป็นระบบแบบว่าเรียกก็เรียกว่าเป็น passive income ละกันนะครับผมเป็น passive income ของของเราอะคือฟาร์มด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มาไอ้กิจทำของตรงเนี้ยเก็บไว้ไปขายด้วยส่วนหนึ่งก็ดีนะครับสำหรับมือใหม่อย่างอย่างอย่างผมเนาะแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับที่แบบเออแบบว่าอยากได้ passive income หรือว่าแบบว่าฟาร์มอย่างเดียวเงินมันไม่พอใช้แล้วเพราะว่ามือใหม่มาก็ของทำหลายอย่างเนาะก็ทำไม่ได้นะครับมันจะแตกต่างจากไอ้ระบบเดิมตรงที่ระบบเดิมมาเราก็ส่งผลงานขุดไม้นั่นเหมือนกันใช่ไหมแล้วเราก็เอาไปขายต่างเมืองไกลๆหรือว่าแบบว่าไปขุดไว้แบบบาเลนเซียก็มาขายที่ประเทศลุงเงี้ยมันก็แพงเหมือนกันนะครับผมระบบนี้ก็ไม่ไม่ไม่แตกต่างกันเลยแต่ว่ามันจะรวมไว้ให้ในที่เดียวเลยตรงข้างในตรงตรงนี้เลยนะครับผมไอ้ตรงตรงโซนเนี่ยนะครับก็จะมีให้เราทำผลิตไปเลยก็ชิ้นหนึ่งประมาณแสนกว่าบาทสองแสนอะไรเงี้ยเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆแล้วขายตูมเดียวผมว่ามันก็ได้เยอะอยู่นะครับผมก็ถ้าเราเปิดหนวดตรงนี้แล้วเนาะยุคโจเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีบ้านอยู่สี่หลังบ้านนี้ก็เหมือนแบบว่าเมืองอื่นๆเนาะก็สามารถแบบว่าดูได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าที่ผมจะแนะนำนะก็คือไอ้บ้านหลังที่หนึ่งนะครับผมมันจะเป็นคลังห้าตรงเนี้ยให้เราซื้อบ้านหลังที่หนึ่งอ่ะเป็นเป็นคลังซื้อไปเลยนะครับผมห้าระดับเนี่ยซื้อไปเลยสิบห้านาทีห้าระดับเนี่ยอ่ะซื้อเสร็จปุ๊บบ้านหลังอื่นๆนะครับที่เป็นที่พักเนี่ยที่พักนี่ก็คือไม่ใช่ที่เราเข้าไปพักนะมันเป็นที่พักสำหรับคนงานนะครับผมก็ให้ซื้อที่พักให้สุดไปเลยเหมือนกันนะครับก็คือบ้านหลังอื่นเนี่ยอีกอีกเนี่ยมีแค่หลังเดียวที่เป็น คลังคลังห้าซื้อแค่หลังเดียวพอหลังอื่นเป็นให้ซื้อเป็นที่พักคนงานให้หมดเลยนะครับผมเราจะได้จ้างคนงานได้แบบเต็มที่เลย นะครับ เนี่ยก็ซื้อเป็นที่พักไปให้หมดนะนี่ที่พักหนึ่งก็ซื้อเลย นะครับเพราะว่าไอ้พวกโรงผลิตเครื่องเรือนั่นอย่างเงี้ยอื่นๆเราไปทำใน นู่นได้นะครับผมใน แผ่นดินแผ่นดินหลักผมเรียกว่าแผ่นดินหลักแล้วกันแผ่นดินหลักก็คือตรง แผนที่ปกติที่เราอยู่ๆกันตรงนี้ นะครับก็หาซื้อบ้านกันได้เนาะมีทุกเมืองอยู่แล้วเนาะ ระบบนี้ก็เป็นระบบที่พื้นฐานพอสมควรนะครับแล้วก็ตรงนี้รอบ้านนะครับเสร็จ แล้วก็ตรงนี้นะครับคลิกที่โซตรงนี้เนี่ยถ้าเปิดเปิด node แล้วนะถ้าเปิด node แล้วเรียบร้อยมันจะเป็นรูปเนี่ยรูปปราสาทตรงนี้นะครับตรงโซเนี่ยก็คลิกเข้าไปได้เลยแล้วก็เนี่ย ใช้คะแนนสมทบห้านะครับผมเพื่อเปิดโรงปฏิบัติงานราชวังคะแนนสมทบคืออะไรคะแนนสมทบก็คือไอ้ไอ้ข้างบนเนี่ย นี่นะครับผมคะแนนสมทบอยู่บนนี้นะครับผมสามารถดูได้ว่าเราใช้คะแนนสมทบไปกับอะไรบ้างนะครับผมเนี่ยเราสามารถไปถอนคะแนนสมทบคะแนนสมทบคืนได้สมมติว่าเราเออเคยแบบไปฟาร์มสมมติว่าเนี่ยครับผมเปิดให้ดู สมมติว่าเราเนี่ยแบบเวลาฟาร์มเราก็เปิด node ฟาร์มถูกไหมฮะสมมติว่าตรงฮงริมนี้แล้วกันนะ ผมฟาร์ม เนี่ยตรงฐานฮงริมนี้ใช่ไหมผมก็จะเนี่ยคะแนนสมทบมันจะอยู่ตรงฐานฮงริมตรงนี้อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือใช้กล้ามในการอัพตรงนี้เนาะใช้กำลังใช้กล้ามอัพแต่ว่าไอ้ก่อนที่เราจะเปิด node เราใช้คะแนนสมทบสมมติว่าเราเราไม่ฟาร์มแล้วเนี่ยเราสามารถกดถอนสมทบตรงนี้ได้มันจะได้คะแนนสมทบคืนนะครับผมแต่กล้ามไม่ได้คืนนะได้แค่คะแนนสมทบคืนเฉยๆเนี่ยเราสามารถถอนได้หมดเลยสมมติว่าตอนแรกเนี่ยผมเปิดไว้ตรงเนี้ย ผมผมขุดตรงนี้ไว้นะครับผมเพื่อหาไอ้เนี่ยผลึกแห่งการทำลายล้างนะครับไปครับ นะครับผมก็เนี่ยปล่อยคนงานขุดตรงนี้ไว้แล้วก็ถอนคืนได้นะครับผมสำหรับถ้าหมูว่าไม่เอาแล้วไม่อยากได้แล้วอะไรเงี้ยถอนคืนได้หมดเลยสามารถเช็คได้เนี่ยคลิกที่คะแนนสมทบตรงนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็ดูได้ว่าเราใช้คะแนนสมทบไปกับอะไรบ้างเราก็สามารถถอนคืนได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ ไอ้ลงทุนฐานตรงเนี้ยก็คือที่ผมบอกเมื่อกี้นั่นแหละตรง node นั่นแหละหรือเรียกว่า node นั่นเองนะครับก็มาถอนคืนได้เหมือนกันนะอันไหนที่เราไม่ฟาร์มแล้วไม่อะไรแล้วก็มาถอนคืนนะครับผมไอเทมเช่ายืมตรงนี้สำหรับใครบางคนที่แบบว่าบางทีทำ quest ไปแล้วกด R รัวๆแล้วมันเป็นมันไปมันไปเช่ามาไม่ว่าจะเป็นเอ่อพวก กล่องเก็บสมบัติอะไรเงี้ยมันก็จะมีบอกนะครับผมว่าเราเช่าอะไรมาบ้างแล้วก็เอาพวกของพวกนั้นไปคืนได้เอารั้วไปคืนได้มันจะมีรั้วมี เอ่อไอหีบหีบสมบัติหีบเก็บสมบัตินั่นอะไรเงี้ยเราก็เอาไปเอาเอาไปคืนได้ที่ เอ็น พี ซี แล้วจะได้คะแนนสมทบตรงนี้คืนนะครับผมพอได้คืนมาแล้วเราก็นั่นแหละฮะเอามาทำ นะครับผม พี่ในกิวมา โอเคฮะเราก็ตรงนี้น่าจะใกล้แล้วหรือเปล่า อืมยังเลยสิบนาทีอีกเจ็ดนาทีผมไม่รู้ว่ามันมันเปิดเลยได้ไหมนะเดี๋ยวเราลองเลยแล้วกันนะครับเพราะผมก็ยังไม่ลองเหมือนกันเปิดอ๋อเปิดได้เลยโอเค อ่ะเปิดได้แล้วนะครับผมมันจะมีเป็นสีเขียวตรงนี้นะครับผมสีเขียว สีเขียวอ่ะรู้สึกว่ามันจะเป็นโรงผลิต ใช่ไหม อ่าอ่าอันเนี้ยไอ้สีเขียวอ่ะ คือเป็นไม่ใช่โรงผลิต สีเขียวคือโรงที่เราใช้หาวัตถุดิบ อ่า คือที่ที่เราใช้หาวัตถุดิบ ส่วนสีเหลืองอ่ะเป็นโรงผลิตวัตถุดิบ แบบแปรรูปของพวกเนี้ยเป็นอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับผมก็คือสมมติว่าขุดตรงนี้มาปุ๊บเราแปรรูปเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีของเนี่ยไอเนี้ยของที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเราเราจะให้คนงานเนี่ยขุดเป็นอะไรขึ้นมาตรงนี้นะครับผมสามารถ refresh ได้ วันละหนึ่งครั้งนะครับผมแต่ว่าไอเวลาที่รีเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันจะรีตอนกี่โมงนะครับผมไม่รู้ว่าจะรียังไม่รู้ว่าจะรีตอนกี่โมงเนี่ยมันสามารถ กดตรงเนี้ยเพื่อรีได้ผมว่าเราไม่อยากได้นี้เราก็รีเป็นอย่างอื่นไปนะครับผมอ่าเนี่ยสามารถรีได้ผมลองรีเลยหนึ่งครั้งอ่ะรีกลับมาก็เป็น <laughs> หินอัญมณีโคลนตรงนี้นะครับผมหรือว่าถ้าเราจะอยากรีจริงๆอยากรีเพิ่มจริงๆนะครับผมอยากให้มันเป็นของอย่างอื่นเนี่ยก็ใช้สิบ pearl หรือว่ารีครั้งละสิบบาทนั่นเองแต่ผมแนะนำว่าก็รอรีประจำวันละกันนะครับผมเผื่อแบบอยากเปลี่ยนของตรงนี้เนาะ ส่วนไอเนี้ย <coughs> นะครับผมก็คือ อัปเกรดเนี่ยอัปเกรดให้แบบว่าให้เป็นของที่ดีขึ้นอ่ะมันจะต้องใช้เหรียญซึ่งเวลาเราส่งคนงานไปตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะได้เขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็จะได้เหรียญในที่ปลดล็อกตรงเนี้ยมานะครับผมเปิดเปิดคลังเก็บของดูได้เนาะคลังเก็บของก็คือที่ผมบอกไอ้คลังห้าที่อยู่ตรงนั้นนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นคลังของเอ่อยุคโจนะครับก็ มันปิดไม่ได้เมื่อกี้ออกใหม่หมดนะครับเนี่ยก็ตอนนี้ต้องรอรอคนงานมาเริ่มทำงานเดี๋ยวเรารอคนงานเสร็จกันสักแป๊บนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันทำงานกันยังไงตรงนี้นะครับ มาครับตอนนี้ก็ บ้านคนงานเนี่ยรู้สึกว่าจะเสร็จหมดแล้วแต่ว่าคลังก็ช่างมันนะครับผมคลังเรามันมีมาให้ละยี่สิบสี่ช่องตรงนี้นะครับ ถ้าได้บวกตรงนี้มาอีกห้าเนี่ยก็จะเพิ่มอีกสิบสองป่ะถ้าจำไม่ผิดนะไอ้สิบหกอ่าตรงนี้ นะครับก็ คนงานได้แล้วเนี่ยเรากดแว่นขยายตรงนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิด เอ็น พี ซี แบบผมอย่างเงี้ยผมยังไม่ได้แบบว่าคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้เลยนะครับผมก็มาคุยเอาความรู้กันได้นะไอ้พวกเนี้ยนะครับก็กดแว่นขยายตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้หา เอ่อมันจะมีอยู่ว่าเป็นผู้คุมคนงานนะครับผมผู้คุมคนงานเราก็ไปหาผู้คุมคนงานนะครับเพื่อที่เราจะจ้างคนงานเนาะการเอ่อจ้างคนงานเนี่ยมันใช้กล้ามนะครับผมซึ่ง ถ้าสมมติว่าคนแบบไม่คิดอะไรอ่ะมันก็ไปได้เลยถูกป่ะแต่ว่าผมแนะนำว่าให้จ้างคนงานแบบ ที่มันมีกรอบมันเป็นสีนะครับผม เข้าไปคุยข้างใน โอเคนี่ <coughs> ก็คือสัญญาจ้างคนงานเนี่ยใช้กำลังห้านะครับผมเวลาเราใช้กำลังห้าเนี่ยมันจะแรนดอมคนงานมา แนะนำว่าเป็นคนงานเต่านะครับผมให้หาคนงานเต่าก่อนถ้าสมมติว่าเต่ากรอบเป็นสีทองหรือสีน้ำเงินได้เนี่ยจะดีสีเขียวก็ ยังไม่แนะนำนะใครมีกล้ามมาเยอะก็ลองแบบ รีคนงานไปก่อนได้แล้วค่อยจ้างนะครับผมรีไปเท่าที่เราต้องการก่อนแล้วค่อยจ้างเนาะรายละเอียดก็จะบอกนี้เลยความเร็วนะครับผมความเร็วในการเนี่ยนู่นนี่นั่นโชคลาภพลังกายพลังกายยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมก็คือจะทำงานได้เยอะจำนวนมันจะเยอะแล้วก็เราจะได้เติมเบียร์ไม่บ่อยเนาะเติมเบียร์หมายความว่าเติมพลังงานให้กับคนงานนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในส่วนของในทีหนึ่งอันนี้เราไปก่อนนะครับผมเนี่ยใช้กำลังห้าในการรีเนี่ยเห็นป่ะมันสีฟ้ามันจะเริ่มเป็นคล่องแคล่วแล้วผมไม่อยากหาสักแบบสีทองถ้าแบบดวงดี แนะนำให้เป็นเต่าก่อนนะครับอุ้ยแต่ว่าโอ้ยคนทอง คนทองมา <laughs> คนทองมาถ้าคนทองมาก็เนี่ยความเร็วมันจะเจ็ดสิบเลยเห็นไหมฮะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนไหวโชคลาภมันจะมากขึ้นพลังกายก็จะมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยว่าผมจ้างก่อนเลยหนึ่งคน นะครับเราไปต่อนะครับผมจริงๆแล้วอยากให้เน้นเป็นเต่าก่อนนะครับผมเต่าเป็นสักแบบเต่าทองนะครับผมแต่ว่าโอ้โหนี่แบบโดเกบีเชี่ยวชาญโดเกบีทองมาโชคลาภมันน้อยเห็นไหมคือแบบว่าไอ้พลังกายอ่ะรู้สึกว่าโดเกบีอาจจะน้อยแต่ความเร็วอ่ะมันเยอะนะครับผมตรงเนี้ยความเร็วมันมันมันจะขึ้นอยู่กับความเร็วด้วยว่ามันจะขุดเร็วขุดช้ายังไงนะครับให้ดูที่ความเร็วของคนงานตรงนี้แต่มันเป็นทองมาแต่ว่าผมอยากได้เต่าผมไปก่อน อ่ะนี่เต่าทองมาแล้วนะครับผมเต่าทองมาก็คือมันจะเร็วน้อยกว่าโดเกบีนะที่ถ้าเราสังเกตดูเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่าในเรื่องของพลังกายมันมันเยอะกว่านะครับมันทำงานได้นานกว่านะครับผมแล้วก็แบบนานๆทีมันจะเติมเบียร์ได้สักครั้งหนึ่งนะครับก็จ้างเลยอันนี้กล้ามผมเหลือๆเนาะก็เลยมาทำนะครับผม ผมแนะนำว่าจ้างไปสักแบบสี่คนก่อนนะครับหาจ้างไปสักสี่ สี่คนงานก่อนนะครับตอนนี้ก็ burn burn กล้ามรัวๆเปิดแบบว่าเวลาเราแบบ on ทิ้งไว้หรือว่าเราแบบว่าตกปลาหรือว่าเราแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะฟาร์มอะไรเงี้ยเออมันก็จะได้กล้ามเพิ่มเองนะครับผมถ้ามีพวกแบบ วี ไอ พี อยู่แล้วมือใหม่มี วี ไอ พี มันก็รีกล้ามเร็วขึ้นหรือว่ามือเก่ามี วี ไอ พี กล้ามมันก็รีเร็วอยู่แล้วนะครับ ก็โอ้โหไม่ออกแล้วทองออกเป็นโดเกบีตรงนี้พลังกายมันน้อยเกินอ่ะคนที่ผมไม่อยากได้คือความเร็วอ่ะมันมันมันเร็วจริงแหละแต่ว่าพลังกายอ่ะมันมันแค่สิบเองนะครับอยากได้พลังกายเยอะ แต่ว่ามันออกทองมาหลายรอบอะนะโดเกบีผมอยากได้เต่าขอเต่าแบบ ทองอีกสักตัวได้ไหม แต่จริงๆอ่ะคนงานพวกคนพวกโดเกบีอ่ะมันก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าแบบว่าคนที่ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่ได้มีกล้ามเยอะก็ไม่แนะนำให้มานั่งกดแบบผมนะ อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะอัดไอ้นี่ได้นะครับผมเตรียมน้ำเต้าไว้ไว้อัดร้อยหนึ่งนะครับก็เลยนั่งรีหานะครับผมรีหาได้อ่ะงี้กล้ามหมดปุ๊บอ่ะผมต้องออกมากดน้ำเต้าก่อนน้ำเต้านี้จะรีร้อยหนึ่งแต่ว่า cooldown ในการใช้อีกรอบหนึ่งมันคือสิบนาทีนะครับเพื่อนๆก็ลองคำนวณกันดูครับว่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเราจะ มานั่งเสียเวลาตรงนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็เอาเวลาเผื่อไปทำอย่างอื่นกันด้วยนะครับโดเกบีอีกแล้วนะครับขอเต่าก็ได้เต่าฟ้าเนี่ยเต่าฟ้าก็เอาละนะครับผม โหยัง อือหือ เนี่ยจริงๆอ่ะเปิดอันนี้ได้เลยนะ ถ้าสมมติว่าเราเราแบบเขาเรียกว่าไงนะ เราแบบว่ามีแบบเหลือๆอยู่แล้วกำลังเหลือกดอันเนี้ยนะครับผมแล้วก็เนี่ยระดับเชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับผมแล้วก็พิมพ์ตัวอย่างตรงนี้มาได้นะว่าแบบว่าจะเอากี่คนนะผมลองเอาสักหนึ่งก่อนอ่ะเนี่ย มันก็จะได้มานะครับผมแต่ว่ากำลังมันจะหายหวบเลยเห็นปะมันจะได้เป็นโดเกบีมาอ่ะเดี๋ยวผมไปก่อน อืมอย่างนะครับผม ระดับคนงานเชี่ยวชาญขึ้นไป อืมเนี่ยไม่ออกเห็นไหม มันแบบ ยากอะสมมติว่าผมเอาเป็นแปดครั้งอะหมดหมดกำลังพอดีจะมาไหม ปึ๊บ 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 ไม่มานะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เรามีคนงานกี่คนละ อ่ะ อันเนี้ยตลาดแลกเปลี่ยนคนงานก็คือว่าคนงานของคนอื่นนะครับผมเขาลงขายไว้เราก็สามารถซื้อได้เนาะสำหรับแบบว่าใครที่แบบว่า อยากแบบว่าขี้เกียจสุ่มอ่ะเออมาเอาตรงนี้ได้เลยเนี่ยมันก็จะมี เอ่อความเร็วบอกนะครับ มี stat ของคนงานบอกไว้อยู่แล้ว แต่ของผมมีสองคนนี้แล้วนะครับผมคนงานสองคนละก็ เดี๋ยวรอกล้ามเต็มนะครับผมกับเรารีกล้ามแล้วผมจะมาสุ่มเพิ่ม แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวมาทำให้ดูก่อนนะครับ ก็ไปที่เนี่ยที่ node ที่แบบว่ามันเขาเรียกว่าไงอ่ะมีของมูลค่าสูงก่อนละกัน ให้เราดูเลยสมมติว่าอันเนี้ยเรารีไปแล้วมันได้แย่ใช่ไหมที่ทำไปในตอนแรกนะครับ ก็ลองดูอันนี้นะครับผมอันนี้มันได้อันเนี้ยหนึ่งดินโคลนหนึ่งพันแปดสิบใช่ป่ะเราก็ไปก่อนอันนี้ไปเท่าไหร่ทองหนึ่งไอเนี่ยแท่งโลหะผสมนี่ไม่ใช่ทอง หนึ่งพันสิบ เหมือนกันนะครับผมหนึ่งอันนี้หนึ่งพันแปดสิบ อันนี้ล่ะอันนี้เป็นอันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป็นฟางนะครับผมก็ดูราคาตรงเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจได้ แต่สิ่งที่เราต้องดูต่อก็คือ เวลา ขุดหาตรงนี้มาแล้วเนี่ย แล้วเอาไปผลิตตรงเนี้ยนะครับผมมันใช้อะไรในการผลิตเนี่ยอย่างอันนี้นะครับผม ว่าวโล่เนี่ยเขาต้องใช้ไม้ไผ่สายไหมกระดาษฮันจีตรงเนี้ยเห็นไหมครับ คือเราก็ต้องเอาคนงานเนี่ยไปขุดของไอ้พวกเนี้ยเนี่ยสายไหม ไม้ไผ่ตรงเนี้ยก่อนถึงจะมาทำตรงนี้ได้เป็นของเป็นชิ้นเนี่ยสองแสน สองแสนนะครับผมเนี่ยหนึ่งแสน สองแสนตรงเนี้ยนะครับผมก็คือให้เราอ่ะ เน้นหาก่อนว่า คนงานเนี่ยจะขุดอะไรนะครับผมเพื่อที่จะไปผลิตอะไรแต่จริงๆแล้วก็ขุดไปให้หมดนะครับผมเนี่ยมันมีอยู่สี่อันใช่ไหมที่ผมบอกว่าหาคนงานสี่คนอ่ะก็คือขุดไปเลยนะครับผมทิ้งขุดไว้เลยทิ้ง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 ไว้เลยสี่อันนะครับผมอันนี้อ่ะเดี๋ยวผมอันนี้ฟางใช่ไหมมันได้ใช้ผลิตอะไรไหมฟางตอนนี้เดี๋ยวผมดูก่อนถ้าสมมติว่าแบบผมขุดมาได้แล้วมันจะไปผลิตต่อเลยได้ไหมอ่ายังไม่มีเป็นดินนะครับผมเมื่อกี้เห็นดินอยู่เนาะเนี่ยเราก็หา อันนี้มีโลหะผสมเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ใส่คนงานเข้าไปเนี่ยครับคนงานเต่าไอ้กำลังตรงนี้มันจะมากกว่า แต่ไอ้คนคนงานที่เป็นคนนะครับผมจะเนี่ยกำลังตรงนี้มันจะน้อยกว่านะครับผมซึ่ง สอง ชั่วโมงเนี่ยมันจะกินอันเนี้ยไปหนึ่งนะครับผมก็คือพลังงานตรงนี้ไปหนึ่งก็คือผมถึงบอกว่ามันเป็น passive income อะทำทิ้งทำขว้างมาได้เลยแบบมากดคนงานไว้แล้วก็คอยเติมเบียร์คอยเติมเบียร์นะครับผมวันหนึ่งเราเข้ามาแล้วก็กดเติมเบียร์ครั้งหนึ่งเบียร์เอาสามารถเอาไว้ในกระเป๋าตระกูลได้นะมันก็จะมันจะเติมแบบ auto ถ้าเรา on นะ ถ้าเราไม่ on อ่ะก็คือทุกอย่างจะหยุดนะครับผมอ่ะประมาณนั้นอ่ะเนี่ยผมใส่เต่าไปให้ดูก่อนอ่ะเนี่ยเต่ามันก็ไปแล้วทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะขุดเป็นอันนี้นะครับ ทิ้งไว้อ่ะอย่างนี้ แค่นี้นะครับผมเนี่ยมันก็จะหมุนแล้วแล้วบอกว่าเราสามารถ ขุดหาอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราขุดได้ไอ้พวกของอันนี้เยอะๆนะครับผมไอ้พวกเนี้ยที่เรา random มาหรือว่าเราเราแบบว่าได้มาในแต่ละวันเนี่ยได้ได้ได้เยอะๆแล้วเราค่อยมาลงทุนกับไอ้ที่ไอ้พวกโรงผลิตพวกนี้นะครับผมโรงผลิตพวกนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาคนงานไปใส่ก็ได้ครับ เพราะว่าเรายังไม่มีของพวกนี้อยู่ดีครับใส่ไปก็ไร้ค่านะครับผมให้เน้นสีเขียวสี่อันก่อนนะครับใส่คนงานให้ครบ แล้วพอ เราแบบว่ามีของเยอะแล้วแล้วเราค่อยไป เอาคนงานมาหาหาคนงานอีกสี่คนมามาอยู่ในโรงผลิตนะครับ เพื่อผลิตของพวกนั้นมาขายเนาะก็ ของที่ขุดได้มันจะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับผมมาอยู่ในคลังเก็บของที่ยุคโจตรงนี้นะครับผมของที่ขุดได้มันจะเข้ามาเรียงในนี้นะครับผมเราค่อยมาจ้างคนงานขุดอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นระบบ โรงผลิตอันใหม่ที่เพิ่งมาในโซก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายเนาะแต่ว่ามันจะใช้มันจะเปลืองในส่วนของไอ้เจ้ากล้ามตรงนี้กับคะแนนสมทบคะแนนสมทบอะใช้แค่ห้าผมว่าไม่เปลืองหรอกนะครับแต่ว่าไอ้ไอ้เนี่ยเปลืองไอ้กล้ามที่จะต้องมานั่งรีหาคนงานตรงนี้นะครับผมก็แนะนำเป็นสีทองหรือไม่ก็สีฟ้าไปก่อนได้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนก็กราบขออภัยไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ